สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ History World ครับ และนี่คือตอนที่ สิบ ของซีรีส์ตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ นี่คือเรื่องราวปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน และนี่คือเหตุการณ์รัฐประหารยึดอำนาจธนบุรีครับ สำหรับเรื่องราวในการช่วงท้ายนี้นะครับ เป็นการช่วงชิงอำนาจระหว่างกลุ่มของฝ่ายสมเด็จพระเจ้าตากและกลุ่มผู้ดีเก่าซึ่งนำโดยเจ้าพระยาจักรี และนำมาสู่การสิ้นสุดยุคสมัยของธนบุรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ หลังจากเสร็จศึกอาแซวุนกีนะครับ ซึ่งเป็นศึกจากอังวะเพียงอีกครั้งสุดท้ายในปี สองพันสามร้อยสิบเก้า นะครับ ก็มีทัพอังวะเข้ามาปะทะทัพธนบุรีประปรายนะครับ แล้วก็เอ่อก็ไม่มีการยกกำลังจากอังวะเข้ามาที่กรุงธนบุรีอีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในพม่า เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ธนบุรีเนี่ยไม่ต้องรับศึกใหญ่นะครับ พระองค์ก็เลย เอ่อ พระสมเด็จพระเจ้าตากสินก็เลยมีนโยบายในการขยายอำนาจสู่ภาคตะวันออกนะครับ โดยส่งเจ้าพระยาจักรีเข้าไปตีเมืองเวียงจันทร์ในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ได้พระแก้วมรกตรวมถึงเชื้อพระวงศ์ล้านช้างมาประทับที่ธนบุรี พร้อมกับการเทครัวชาวลาวจำนวนมากนะครับ กลับมาอยู่ที่ธนบุรีตามนโยบายสงครามสมัยนั้นนะครับ ที่เอ่อไม่ได้ต้องการยึดดินแดนแต่ต้องการยึดผู้คนนะครับ เพราะว่ากำลังคนเป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุดในยุคสมัยนั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพระองค์ยังรวบรวมเมืองสำคัญเพื่อผลประโยชน์ทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นหลวงพระบางเวียงจันทร์จำปาสักนะครับ เข้ามาอยู่ในการควบคุมของธนบุรี ส่วนการสถาปนาเจ้าพระยาจักรีขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับ อาจารย์นิธิเอลศรีวลมองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ปรากฏในพงศาวดารหรือเอกสารชั้นต้นฉบับใดเลย น่าจะเป็นการเขียนเพิ่มเติมลงไปนะครับ เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่หนึ่งในยุคสมัยหลังเท่านั้นนะครับ การมีอิทธิพลเหนือหัวเมืองลาวนะครับ แล้วก็ควบคุมกัมพูชาในระยะนี้นะครับ ทำให้เส้นทางการค้าภายในภูมิภาคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป บันทึกของชาวยุโรปนะครับ บอกว่าพ่อค้าที่เดินทางภายในแผ่นดินใหญ่ของอุษาคเนย์ระยะนี้นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่พื้นที่ปากแม่น้ำโขงและเวียดนามตอนใต้ซึ่งมีการต่อสู้รบกัน ทำให้เกิดเป็นผลดีต่อกรุงธนบุรีโดยตรงนะครับ เพราะว่าสินค้าของป่าย่อมลงมาสู่พื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีเสถียรภาพมากกว่า ยิ่งปลายรัชกาลพระเจ้าตากสินนะครับ เรียกได้ว่าสยามเป็นผู้ผูกขาดสินค้าส่งออกจากดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ และเมื่อย้อนกลับไปขณะที่ทำสงครามกับอังวะนะครับ ทางตะวันออกเองก็เกิด เรื่องราวคู่ขนานขึ้นมานะครับ นั่นก็คือในปี สองพันสามร้อยสิบหก นะครับ บริเวณเวียดนามใต้เกิดขบวนการเตยเซินหรือว่ากบฏไกเซินนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มของขุนนางระดับล่างนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับชาวนาแล้วก็ชาติพันธุ์บนเขตพื้นที่สูงนะครับ เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านอำนาจของราชวงศ์เหงียนนะครับ ขบวนการนี้เติบโตนะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมเจตนารมณ์จำนวนมากนะครับ จนเข้ายึดเมืองกุยเยิน เมืองสำคัญทางตอนกลางของเวียดนามตอนใต้ หลังจากนั้นนะครับราชวงศ์เลก็เลยมีโอกาสที่จะร่วมมาลงมาสมทบด้วยนะครับเพราะว่าราชวงศ์เลเองก็ต้องการทำลายราชวงศ์เหงียนเนี่ยให้จบออกไปทำให้ราชวงศ์เหงียนเนี่ยนะครับต้องย้ายเมืองหลวงลงมาที่ไส้ง่อนแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือไปถึงหมักเทียนตื้อเจ้าเมืองฮาเตียนนะครับซึ่งเวลานั้นยังไม่สามารถกลับเข้าเมืองตัวเองได้ขณะนั้นนะครับผู้นำราชวงศ์เหงียนที่เหลือรอดมาได้มีเพียงคนเดียวก็คือเหงียนฟุกอันหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าองค์เชียงสือ บันทึกความจริงแห่งอาณาจักรด่ายน้ำนะครับระบุว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันสามร้อยสิบหก ราชสำนักเหงียนเปลี่ยนท่าที ส่งทูตมาเจริญไมตรีกับธนบุรีและเสนอยอมสละพื้นที่อิทธิพลในกัมพูชาเพื่อขอแลกเมืองฮาเตียนกลับไป ทางหลักฐานเวียดนามยังระบุว่านะครับเพื่อแสดงความจริงใจได้จับพระองค์เจ้าศรีสังนะครับพร้อมคณะทูตเข้ามาถวายพระเจ้าตากสินและพระองค์เจ้าศรีสังก็ถูกประหารชีวิตซึ่งก็ขัดแย้งกับหลักฐานทางกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับที่เราบอกไปว่าพระองค์เจ้าศรีสังเนี่ยเสียชีวิตในขณะเกิดสงคราม ในปีเดียวที่กันที่เกิดกับที่เกิดสงครามฮาเตียนขึ้นนะครับ พระเจ้าตากสินเนี่ยทรงรับไมตรีโดยมีท้องตาไปถึงพระยาราชาเศรษฐีจีนนะครับให้กลับเข้ามารับราชการในกรุงธนบุรีเมื่อพระยาราชาเศรษฐีจีนแล้วก็ขุนนางสยามกองทัพสยามถอนตัวออกมานะครับหมักเทนตื้อเนี่ยได้มอบหมายให้ลูกชายก็คือหมักตื้อหวางปกครองฮาเตียนแทนนะครับส่วนราชวงศ์เหงียนเนี่ยก็มุ่งสู้รบกับขบวนการเตยซึนนะครับโดยมีหมักเทนตื้อเป็นผู้สนับสนุน การส่งมอบเมืองฮาเตียนนะครับกลับคืนให้อ๋องตระกูลเหงียนนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อผลประโยชน์ของกรุงธนบุรีนะครับเพราะว่าระยะนั้นเนี่ยการค้าขายทางทะเลเนี่ยลดความคึกคักลงแล้วก็พ่อค้าสำเภาส่วนใหญ่เนี่ยครับหลีกเลี่ยงการเข้าไปที่ฮาเตียนแต่เข้ามาที่ธนบุรีแทนนะครับและเมื่อสยามสามารถที่จะเจรจากับราชวงศ์เหงียนได้นะครับจึงหันไปรับศึกทางตะวันตกได้อย่างเต็มที่โดยต้องไม่สนใจว่าทางตะวันออกจะเกิดอะไรขึ้น ข้อตกลงนี้นะครับทำให้สถานการณ์ในกัมพูชาสงบลงนะครับเมื่อพระรามราชาซึ่งสยามเป็นผู้สนับสนุนได้ครอบครองบัลลังก์กัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จส่วนพระอุทัยราชานะครับต้องยอมทำตามที่ราชวงศ์เหงียนบอกด้วยการลดตำแหน่งตัวเองลงเป็นอุปราชเนื่องจากราชวงศ์เหงียนนะครับต้องการที่จะเจริญไมตรีแล้วก็กับทาง ธนบุรีแล้วก็เป็นไปตามข้อตกลงที่จะต้องแลกเปลี่ยนเมืองฮาเตียนนั่นเองครับอันที่จริงเนี่ยครับพระอุทัยราชาเองก็เริ่มที่จะเจรจากับธนบุรีนะครับแต่ว่าตั้งแต่ยังไม่มีการถอนกำลังออกจากฮาเตียนซะด้วยซ้ำด้วยครับด้วยการส่งนางองค์ด้วงหรือว่าพระองค์แก้วนะสมเด็จพระองค์แก้วนะครับมาเจรจาเมื่อนางองค์ด้วงเนี่ยมาถึงกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินเนี่ยไม่สู้ไว้วางพระราชฤทัยนะครับจนก็เลยจับคุกจับนางองค์ด้วงเนี่ยเข้าคุกนางองค์ด้วงก็เลยแสดงความจริงใจด้วยการให้ให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยเดินทางเข้ามาเป็นตัวประกันที่ธนบุรีในที่สุดนางองค์ด้วงก็ได้รับอภัยโทษออกมาจากคุก เหตุการณ์เหล่านี้นะครับไม่ได้ปรากฏในเอกสารหลักฐานฝ่ายไทยนะครับแต่ว่าปรากฏในเอกสารหลักฐานของฝ่ายเวียดนามทำให้ทราบว่าในห้วงเวลาเดียวกันเนี่ยราชวงศ์เหงียนก็กำลังเข้าสู่ภาวะย่ำแย่จนในปี สองพันสามร้อยสิบเก้า นะครับหมักเทนตื้อศัตรูคนสำคัญของพระเจ้าตากสินตัดสินใจลี้ภัยเข้ามาในกรุงธนบุรีและในเดือนเมษายนปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับองค์เชียงชุนหรือโตเทิดฉวนญาติขององค์เชียงสือนะครับก็เข้ามาลี้ภัยที่กรุงธนบุรีนะครับเพราะว่าองค์เชียงสือเนี่ยไม่สามารถรักษาเมืองไส้ง่อนเอาไว้ได้ บันทึกความจริงแห่งราชอาณาจักรด่ายหนามระบุว่าพระเจ้าตากสินทรงรับทั้งสองไว้แล้วก็ยังส่งคนไทยเนี่ยเข้ามาสืบข่าวเรื่ององค์เชียงสือด้วยว่าหากจะหากว่าองค์เชียงสือเนี่ยสามารถรักษาเมืองไซ่ง่อนได้ก็จะส่งทั้งสองกลับไป แต่ว่าทั้งสองเนี่ยนะครับกลับชะตาขาดครับเพราะว่าดันมาสร้างขุมกำลังในธนบุรีในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับพวกยวนก่อกบฏพระเจ้าตากสินก็เลยทรงปราบกบฏแล้วก็จับองค์เชียงชุนกับหมักเทียนตื้อประหารชีวิต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับทรงมีพระราชวิจารณ์ว่าข้อความในพงศาวดารกล่าวว่าไม่มีความสวามิภักดิ์คิดหนีกลับเมืองยวนจึงให้ประหารชีวิตเสียการที่ประหารชีวิตดูเป็นเรื่องร้ายกาจมากในเวลานี้ ถ้าว่าตามคติเก่าในเวลานั้นถือกันว่าเขามารู้กิจการบ้านเมืองแล้วกลับออกไปจะคิดกลับมาประทุษร้ายได้จึงถือเสียเสมือนคนสอดแนม พงศาวดารยวนนะครับได้บอกเหตุการณ์อีกว่านักองค์ด้วงนะครับทูลยุยงองค์เชียงสือให้คนถือหนังสือมายังองค์เชียงซุนองค์เชียงชุนนะครับให้เป็นไส้ศึกคิดชิงธนบุรีนะครับเพื่อจะเป็นฐานที่มั่นในการยึดเมืองยวนคืนพระเจ้าธงธนบุรีนะครับเชื่อเพราะเชื่อนักองค์ด้วงนะครับก็เลยจับองค์เชียงชุนแล้วก็หมักเทียงตื้อเนี่ยประหารชีวิต นะครับกับพรรคพวกอีกห้าสิบสามคนนอกนั้นให้เทรเทศออกจากสยามซึ่งบันทึกความจริงแห่งอาณาจักรไดน้ำก็บันทึกเรื่องนี้ไว้ตรงกัน ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนะครับเรือสำเภาสยามก็ถูกโจรสลัดปล้นบริเวณหาเตียนประกวบประจวบกับที่องค์เชียงซื้อเนี่ยครับส่งคนมาถามองค์เชียงชุนพอดีว่าอยู่ดีมีสุขไหมในสภาวะนี้เองนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของราชสำนักธนบุรีแล้วก็ราชวงศ์เหงียนเนี่ยอยู่ในภาวะชะงักงัน เหตุการณ์เหล่านี้นะครับซ้ำเติม เพิ่มเติมเหตุการณ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือระหว่างที่เจ้าพระยาจักรีนะครับทำสงครามตีเมืองลาวในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสอง มีการเกณฑ์ผู้คนแล้วก็เสบียงอาหารจากหัวเมืองในกัมพูชาเป็นจำนวนมากนะครับให้กับกองทัพธนบุรีที่จะยกไปเวียดนามพระนารายณ์ราชาหรือว่านักองค์โนนนะครับเจ้ากัมพูชาไม่สามารถขัดขืนได้ความเดือดร้อนจึงเป็นวงกว้างนำไปสู่กบฏซึ่งลุกลามในกรุงกัมพูชา คล้อยหลังกองทัพธนบุรีกลุ่มกบฏรวมตัวกันจนพระนารายณ์ราชานะครับยกทัพไปปราบปรากฏว่าขุนนางที่พระองค์ส่งไปกาดก่อนที่ทรงไปปราบปรามกบฏก่อนหน้านั้นก็คือฟ้าทละหะมูเนี่ยนะครับออกยาเดโชแทนแล้วก็ออกยาท้องแสนฟ้าเบียงเนี่ยนะครับกลับไปร่วมมือกับกบฏ นะครับแล้วก็เข้ามารวมถึงไปร่วมมือกับกองทัพของตระกูลเหงียนนะครับเข้ามาแทรกจากไส้งอนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของกัมพูชา กันยายนปีเดียวกันนะครับพระนารายณ์ราชาสิ้นพระชนม์เพราะเพราะว่าพ่ายแพ้ฝ่ายกบฏฟ้าทละหะนะครับให้โอรสของพระอุทัยราชาอายุเจ็ดจันษาขึ้นครองราชย์ในขณะที่ตัวเองตั้งตัวเองเป็น ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนี่เองนะครับเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราชบัลลังก์ธนบุรีมีอันว่าต้องล่มสลายลง ในช่วงปลายราชการสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นไปพระราชวังพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีนะครับให้ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงฝักใฝ่พระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน ความรับรู้ที่แพร่หลายเกี่ยวกับคนไทยช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับน่าจะมีโครงเรื่องมาจากพงศาวดารฉบับพระราชเลหัตถเลขาเป็นหลักนะครับซึ่งพระราชพงศาวดารฉบับนี้เล่าว่าฝ่ายการแผ่นดินข้างทนกรุงธนบุรีนั้นผันแปรต่างๆเหตุพระเจ้าแผ่นดินทรงนั่งกรรมฐานเสียพระสติพระจริตก็ฟั่นเฟือนไป ฝ่ายพระพุทธจักรและอาณาจักรทั้งปวงก็แปรปรวนวิปริตไม่ได้ปกติเหมือนแต่ก่อน วันอาทิตย์แรมหกค่ำเดือนเก้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณโรงแก้วให้ประชุมพระราชาคณะพร้อมกัน และพระองค์มีสติฟั่นเฟือนถึงขั้นสัญญาวิปลาส สำคัญว่าพระองค์ได้โสบันดาปฏิผล จึงดำรัสตามพระราชาคณะว่า พระสงฆ์อุปุถุชนจะไหว้นบคฤหัสถ์ซึ่งเป็นโสดาบันบุคคลนั้นจะได้หรือไม่ได้ประการใด และพระราชาคณะที่มีสันดานโลเลไม่ได้ถือมั่นในพระบาลีบรมพุทโธวาท ด้วยเกรงพระราชอาญาถวายพระพรว่าสงฆ์ปุถุชนควรจะไหว้นบคฤหัสถ์ซึ่งเป็นโสดาบันได้ แต่สมเด็จพระสังฆราชวัดบางหว้าใหญ่ พระพุทธจารย์วัดบางหว้าน้อย พระพิมลธรรมวัดโพธาราม สามพระองค์นี้มีสันดานมั่นคงถือพระพุทธวจนะโดยแท้ จึงถวายพระพรว่ามาตรว่าแม้นว่าคฤหัสถ์เป็นพระโสดาก็ดี แต่เป็นหีนเพศต่ำ ซึ่งจะไหว้นบคฤหัสถ์อันเป็นโสดาบันนั้นก็บอกมิควร สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงพระโกรธว่าถวายพระพรผิดจากพระบาลี ครั้นนั้นมหาภัยพิบัติยังเกิดในพุทธศาสนาควรจะสังเวชยิ่งนัก พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีนะครับเองก็พูดทำนองเดียวกันว่าถึงแม้ว่าพระราชพงศาวดารเหล่านี้จะถูกชำระใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีข้อความที่ไม่เป็นมิตรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมากนักนะครับแต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏการณ์นี้เองนะครับอาจารย์นิธิมองว่าเกิดจากการที่พระเจ้าตากสินทรงต้องการเน้นสภาวะเหนือปุถุชนหลังจากที่พระราชอำนาจทางการเมืองพระองค์เสื่อมลงหลังศึกอะแซหวุ่นกี้นะครับอีกทั้งยังเป็นนโยบายประเด็นนโยบายทางเศรษฐกิจที่ทำให้พระองค์ทรงใช้อำนาจเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้นจนเริ่มสร้างความไม่พอใจให้กับคนจำนวนมาก คนกลุ่มนี้เองครับที่เป็นผู้ที่กล่าวอ้างว่าพระองค์เป็นคนเสียจริตไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามนะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนจนกระทั่งถูกบันทึกในสมัยหลังว่าพระเจ้าตากสินมีความโหดร้ายซึ่งไม่นับหลักฐานประวัติศาสตร์เองทุกชิ้นซึ่งก็ล้วนเอ็นเอียงแล้วก็มีฝ่ายทั้งสิ้น ส่วนเรื่องการเสียพระจริตนี่นะครับอาจารย์นิธิวิจารณ์อย่างตรงไปตรงว่าอาว่าในฐานะนักประวัติศาสตร์นะครับเรารู้จักพระเจ้ากรุงธนบุรีดีขนาดเดียวกับจิตแพทย์ที่ได้ฟังคนไข้คุยเรื่องชีวิตตัวเองเป็นนับสิบสิบชั่วโมงแล้วหรือจึงจะรีบมาด่วนสรุปสาเหตุว่าการวิกลจริตของบุคคลในประวัติศาสตร์ง่ายๆเช่นนี้ก็คือพูดง่ายๆครับอาจารย์นิธิมองว่าเรารู้ คนที่มาพูดว่าพระเจ้าตากสินเสียจริตเป็นบ้าเป็นบ้าเนี่ยรู้จักพระเจ้าตากสินดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลักฐานที่บอกว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นบ้าเนี่ย หรือเสียพระสติเนี่ยล้วนเป็นหลักฐานหลังจากที่พระเจ้าตากสินตายไปแล้วไม่รู้จักกี่สิบปีกี่ร้อยปีนะครับ อาจารย์นิธิชี้ว่าเรื่องสติวิปลาสของพระเจ้าตากสินเนี่ยอาจจะมีความหมายว่าพระองค์เนี่ยทรงไม่เคารพโบราณราชประเพณีอันหมายถึงการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งแตกต่างไปจากรูปแบบเดิมในสมัยธนบุรีก็คือการคือการเมืองแบบชุมนุมที่วางอยู่บนเครือข่ายคนสนิทของพระเจ้าตากซึ่งก็เป็นการเมืองในลักษณะที่ถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีดนอกรอย ด้วยพระเจ้าตากสินนะครับทรงจัดระบบไพร่ส่วนใหญ่ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของคนสนิทที่ไว้วางพระราชทัยแม้ว่าจะทรงฟื้นฟูระบบแบบเก่ากรุงศรีอยุธยาแต่ก็มีหลายต่างที่แตกต่างออกไปเช่นพระราชวังมีขนาดเล็กลงความที่ทรงให้ความใกล้ชิดกับราษฎรนะครับรวมถึงนโยบายประชานิยมหรือการเสด็จที่มีไม่มีขบวนพยุหยาตรานะครับและประชาชนก็ไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องหมอบแนบกับพื้นห้ามมองพระเจ้าแผ่นดิน พอปลายราชการนะครับหลังศึกอะแซหวุ่นกี้พระองค์หันมาอุปถัมภ์ศาสนาในลักษณะที่พระองค์เป็นเหมือนประมุขของคณะสงฆ์ซะเองซึ่งเรื่องด้านนี้นะครับอิงลักษณะวัฒนธรรมชาวบ้านมากกว่าวัฒนธรรมชาววังก็คือเป็นเรื่องลักษณะของชาวบ้านผู้นำกลุ่มชนในท้องถิ่นมากกว่าที่จะเป็นผู้นำประเทศในลักษณะของชาววังแบบอยุธยาดั้งเดิมที่ทรงทำเช่นนี้นะครับเนื่องจากพระองค์ไม่มีหัวเมืองเหนือมาสนับสนุนพระองค์แล้วพระองค์ต้องกวาดต้อนผู้คนลงมากรุงธนบุรีเจ้าเมืองคนสนิทของพระองค์สูญเสียการควบคุมกำลังคนไปบ้างก็ถึงแก่กรรมนะครับโดยที่พระองค์ไม่สามารถหาคนที่ไว้วางใจเข้ามาทดแทนได้ในช่วงนี้เองครับเครือข่ายผู้ดีเก่าซึ่งแตกสลายไปในเมื่อ สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยก็กลับมารวมตัวได้เข้มแข็งมากพอขุนนางเหล่านี้นะครับมองว่าพระเจ้าตากแล้วก็บรรดาคนสนิทของพระเจ้าตากล้วนเป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าแล้วก็กลับมามียศสูงกว่าตัวเองซึ่งสืบเชื้อสายตระกูลขุนนางมาอย่างยาวนานแล้วก็มีอำนาจเหนือตัวเองด้วยพวกเขาก็เลยพยายามที่จะหาทางโค่นล้มพระเจ้าตากสินอยู่ตลอดเวลานี่ยังไม่นับว่าการชิงราชสมบัตินั้นคือกลไกปกติของการปกครองยุคโบราณนะครับเมื่อต้องการมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือการเข้าควบคุมรัฐบาลในยุคสมัยนั้นนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือก็ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมหรือความไม่ชอบธรรมเลยกับการที่จะต้องโค่นล้มราชวงศ์เก่าแล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ซึ่งเรื่องนี้นะครับดูเหมือนว่าคนรุ่นใหม่หรือยุคปัจจุบันเอามาตีความแบบไม่เข้าใจแล้วก็เอาลักษณะรัฐศาสตร์ปัจจุบันไปตีความว่าการที่รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงยึดอำนาจจากพระเจ้าตากสินเป็นเรื่องไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมนะครับแล้วก็ บางคนถึงก็บอกว่ารัชกาลที่หนึ่งไปปล้นแผ่นดินเข้ามาซึ่งเอาจริงนะครับต้องย้อนกลับไปดูว่าพระเจ้าตากสินเองก็ไม่ชอบธรรมนะครับเพราะตัวเองเป็นแค่ขุนนางแล้วก็ไปปล้นอำนาจมาจากราชวงศ์บ้านภูหลวงถึงแม้ว่าจะเกิดจากช่วงที่เกิดการจลาจลหลังสงครามใหญ่ก็ตามและหากย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งราชวงศ์บ้านภูหลวงก็ไปแย่งบัลลังก์มาจากราชวงศ์อื่นอีกทีหนึ่งและเมื่อดูในทุกๆประเทศแม้แต่ในทวีปยุโรปนะครับการแย่งชิงเปลี่ยนราชบัลลังก์ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะมันเป็นการเมืองยุคโบราณครับซึ่งการกระทำนั้นในยุคสมัยนั้นมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไรนะครับเมื่อต้องการควบคุมนโยบายการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเราจะเห็นตัวอย่างได้จากว่าเมื่อพระเจ้าปราสาททองตอนเป็นเจ้าพระยากลาโหมเนี่ยเข้าควบคุมอำนาจของกษัตริย์อยุธยาในราชวงศ์สุโขทัยนะครับตอนแรกๆพระองค์ก็เหมือนกับยอมให้ราชวงศ์เดิมอยู่แต่ไปไปมาๆทรงเห็นได้ชัดแล้วว่าการกระทำดังกล่าวมันเป็นผลเสียกับพระองค์ในที่สุดพระเจ้าปราสาททองก็โค่นล้มราชวงศ์เก่าแล้วก็สถาปนาราชวงศ์ใหม่ในที่สุดนั่นเองครับ การโค่นล้มพระเจ้าตากเนี่ยนะครับในทัศนในทัศนะของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับอยู่ภายใต้ข้ออ้างที่ว่าพระเจ้าตากสินนำบ้านเมืองไปสู่ความวิปริตจากธรรมเนียมดั้งเดิมจากยุคอยุธยาหลายด้านราชวงศ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาจึงพยายามที่จะรื้อฟื้นแบบแผนธรรมเนียมอันถูกต้องนั้นกลับคืนมา ดังจะเห็นได้จากว่ากรณีเมื่อรัชกาลที่หนึ่งครองปราบดาภิเษกแล้วกรณีกิจแรกๆก็คือการสร้างกรุงเทพมหานครซึ่งสร้างตามแบบแผนของกรุงอยุธศรีอยุธยาแบบจริงจังมีการสร้างพระบรมราชวังที่ใหญ่โตนะครับเครื่องราชูปโภครื้อฟื้นพระราชประเพณีชำระกฎหมายสังคายนาพระไตรปิฎกซึ่งล้วนแล้วแต่ชี้เห็นว่าเป็นความพยายามในการสร้างอยุธยากลับมาอีกครั้งในแง่ของธรรมเนียมปฏิบัตินั่นเอง ในแง่เหตุการณ์นะครับปรามินเครือตองเสนอว่า โครงเรื่องที่เรารับรู้อย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้นะครับนั่นก็คือเดือนสองเจ้าพระยาจักรียกทัพจากธนบุรีไปปราบการจลาจลในกัมพูชา เดือนเจ็ดปีฉลูพระเจ้าตากสินส่งทูตไปเมืองจีนเดือนเก้าปีฉลูพระเจ้าตากสินทรงนั่งสมาธิและให้พระสงฆ์กราบไหว้คฤหัสถ์ สิ่งที่ตามมาก็คือเหตุการณ์จลาจลและหลังจากนั้นพระเจ้าจักรีพระยาเจ้าพระยาจักรีนะครับก็กลับมาปราบกบฏแล้วก็ปราบดาภิเษกกลายเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี อันนี้คือเนื้อหาที่เรารู้รับรู้กันนะครับ เหตุการณ์เหตุเหตุการณ์ข้อสามของพงศาวดารชี้ว่าพระเจ้าตากสินทรงสำแดงพระการสติฟั่นเฟืองเข้าพระทัยว่าสมเด็จโสดาบันจึงพยายามให้พระภิกษุทั้งปวงเนี่ยเคารพนมัสการพระองค์ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายอาการที่พงศาวดารเขียนว่าเป็นอาการผิดปกตินอกเหนือจากการตัดสินคดีไม่เป็นธรรมแล้วก็การนั่งสมาธิอย่างบ้าคลั่งของพระองค์เนี่ยนะครับ ปรามินตั้งข้อสังเกตว่าพงศาวดารไทยเกือบทุกฉบับกล่าวถึงเรื่องนี้แบบตัดสลับเหตุการณ์กัน นะครับเพราะว่าหากทรงสติฟั่นเฟืองและเป็นเหตุการณ์ให้พระสงฆ์กราบไหว้จริงๆเนี่ยน่าจะเกิดก่อนที่พระเจ้าพระยาจักรีจะเดินทัพออกจากกรุงธนบุรี เมื่อนำกรณีเหล่านี้นะครับไปสอบทานกับจดหมายเหตุโหรซึ่งเป็นหลักฐานที่เรียกได้ว่าแม่นยำเรื่องเวลาที่สุดในบรรดาหลักฐานประวัติศาสตร์ยุคโบราณนะครับเราก็จะพบว่าการบังคับ ให้พระสงฆ์ไหว้พระเจ้าตากเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนเก้าปีชวดดังนั้นนะครับเท่ากับว่าเหตุการณ์เดือนเก้าปีชวดนะครับถูกย้ายนำมาไว้ครึ่งแรกของปีฉลูตามธรรมเนียมในพงศาวดารเพราะฉะนั้นเมื่อเรียบเรียงอย่างถูกต้องตามระยะเวลาโดยอาศัยปฏิทินดั้งเดิม ปฏิทินโบราณของไทยคือปฏิทินทางจันทรคตินะครับนับเดือนเมษาเป็นเดือนที่หนึ่งเปลี่ยนปีนักกษัตริย์ก็คือที่เดือนเมษาก็คือวันสงกรานต์เดือนเมษาในปฏิทินไทยเรียกว่าเดือนห้าเพราะฉะนั้นเดือนห้าคือเดือนที่หนึ่งนะครับเขาก็จะนับเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง นะครับแล้วก็เดือนอ้ายเดือนยี่ก็คือเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วก็เดือนสาม เดือนสี่เดือนสี่ก็คือเดือนมีนาคมก็คือเป็นเดือนสุดท้ายแล้วพอขึ้นเดือนห้าก็ถึงจะเปลี่ยนปีนักกษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรียงลำดับอย่างถูกต้องนะครับเดือนเจ็ดปีชวดส่งทูตไปเมืองจีนเดือนเก้าปีชวดเกิดพระสติฟั่นเฟือนให้พระสงฆ์ไหว้แล้วก็เดือนสองปีชวดเจ้าพระยาจักรีออกจากกรุง เพราะว่าเดือนสองมันอยู่หลังเดือนเก้าไม่ใช่เดือนสองอยู่ก่อนเดือนเก้านะครับถ้าลำดับเหตุการณ์นี้นะครับก็จะเห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลว่าถ้าพระองค์สติวิปลาสจริงเจ้าพระยาจักรีจะยกทัพออกจากกรุงธนบุรีไปปราบกัมพูชาเพื่ออะไร ความขัดแย้งคณะสงฆ์หรือเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นและมันต้องเป็นข่าวแบบโด่งดังทั่วกรุงธนบุรีและเป็นเหตุให้เจ้าพระยาจักรีตัดสินใจที่จะไม่ยกทัพออกไปเพราะในฐานะที่ท่านเป็นสมุหนายก ซึ่งก็คือหัวหน้าขุนนางผู้ใหญ่พระองค์ท่านจะต้องรักษาการพระนครในสถานการณ์แบบนี้นะครับในห้วงเวลาแบบนี้นะครับซึ่งจากปีชวดไปถึงปีฉลูเนี่ยครับ หลังจากช่วงที่มีการบันทึกเหตุการณ์นั้นนะครับจากช่วงปีชวดไปถึงปีฉลูไม่มีเหตุการณ์บันทึกว่าพระองค์เสียสติอีก แปลว่าพระเจ้าตากสินน่าจะอาการปกติดีครับดังนั้นจึงต้องสงสัยว่าพงศาวดารทุกฉบับถูกแก้ไขให้มีการเรียงเวลาผิด อย่างแน่นอน ปรามินยังตั้งข้อสังเกตได้ว่าต้นปีชวดก่อนเกิดก่อนเกิดการรัฐประหารหนึ่งปีเนี่ยนะครับมีการย้ายพระยาคำแหงพระรามเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเข้ามาทำราชการในกรุงธนบุรีแล้วก็ให้พระยาสุริยะอภัยหลานชายของเจ้าพระยาจักรีไปเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนครราชสีมาแทน เขามองว่าหากกลุ่มเจ้าพระยาจักรีเนี่ยคิดจะทำการสิ่งใดภายใต้ข้ออ้างว่าพระองค์เกิดสัญญาวิปลาสหรือเสียพระสติไปแล้วน่าจะตัดสินใจทำในช่วงนี้ทำไมถึงปล่อยให้มีการโยกย้ายเครือข่ายตัวเองออกนอกกรุงธนบุรีแล้วทำไมต้องรอให้เกิดศึกที่กัมพูชาก่อนเมื่อเจ้าพระยาจักรีออกจากกรุงก็ไปชุมนุมกำลังที่นครราชสีมาก่อนจะเข้าตีกรุง ก่อนที่จะไปตีกัมพูชาก็คือเจ้าพระยาจักรีใช้เส้นทางเดินทัพแทนที่จะสู่ภาคตะวันออกกับเส้นใช้เส้นทางพนมดงรักผ่านอีสานใต้แทน ปรามินยังชี้เบาะแสในหนังสือไทยรบพม่านะครับซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพระบุว่าเจ้าพระยาจักรีเนี่ยให้พระยาสุริยะอภัยเตรียมพร้อมในช่วงก่อนเกิดกบฏพระยาสันโดยมีข้อความระบุว่าให้พระยาสุริยะอภัยเนี่ยไม่ต้องตามไปไม่ต้องตามทัพไปกัมพูชาแต่ให้รั้งไว้ที่นครศรีธรรมราชและบอกว่าหากเกิดเหตุจลาจลในธนบุรีเมื่อไหร่ให้ยกทัพจากนครศรีธรรมราชไปรักษาธนบุรีทันที ซึ่งก็ไม่ได้แน่ใจว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับแต่ว่านั่นหมายความว่านี่มีการเตรียมการไว้ก่อนแล้วว่าหากจะเกิดเหตุการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในธนบุรี ที่ธนบุรีนะครับปรามินยังพบหลักฐานเกี่ยวกับสายลับซึ่งภายหลังปรากฏชื่อในคำปรึกษาตั้งราชการในสมัยที่หนึ่งซึ่งมีการแต่งตั้งขุนนางที่มีความดีความชอบและขุนนางเหล่านั้นหลายคนที่ถูกแต่งตั้งใหม่ในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้ระบุสาเหตุของการแต่งตั้งเกี่ยวกับภารกิจการเป็นสายลับ สำหรับสืบข่าวในกรุงธนบุรีเพื่อส่งไปให้เจ้าพระยาจักรีทราบ นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อนำเหตุการณ์เข้ามาเรียงใหม่แล้วนะครับก็จะพบว่าพระยาสุริยาภัยยกทัพลงมากรุงธนบุรีก่อนที่กบฏพระยาสันจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันสมรภูมิที่กัมพูชานะครับพระราชพงศาวดารฉบับพระราชเลขาให้รายละเอียดว่า เจ้าพระยาจักรีนะครับให้คนถือหนังสือไปถึงพระยาสุรศรีที่พนมเปญนะครับรวมถึงกองทัพเขมรพระยายมราชเนี่ยให้เข้าล้อมค่ายกรมขุนอินทรพิทักษ์ซึ่งเป็นพระโอรสพระเจ้าตากสินซึ่งไปสงครามด้วยคราวนั้นไว้ก่อนนะครับพูดง่ายก็คือว่าในขณะที่กองทัพ ของของเจ้าพระยาจักรีนะครับเดินทางไปถึงกัมพูชาหนึ่งในกลุ่มคนที่ไปด้วยก็คือกรมขุนอินทรพิทักษ์ซึ่งก็เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าตากสินก็ไปในฐานะทัพหน้าแล้วอยู่ๆพระเจ้าพระยาจักรีซึ่งเป็นทัพหลวงซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับก็มีหนังสือไปถึง พระยาสุรศรีซึ่งเป็นน้องชายที่พนมเปญแล้วก็บอกมีคำสั่งให้พระยายมราชเนี่ยทำการล้อม จับกรมขุนอินทรพิทักษ์ควบคุมตัวไว้แล้วเจ้าพระยาจักรีก็เลิกทัพกลับกรุงธนบุรีครับคำสั่งเดียวกันนี้ครับก็ถูกส่งไปถึงพระยาธรรมาซึ่งตั้งทัพอยู่ที่กำพงสวายให้จัดการจับกรมขุนรามภูเบศรซึ่งเป็นพระราชนัดดาของอของพระเจ้าตากสินเอาไว้เช่นเดียวกันในระหว่างที่พระยาจักรีตัดสินใจจัดการยกทัพกลับ นะครับในบันทึกความจริงของราชอาณาจักรดำไหนได้ระบุว่าเจ้าพระยาจักรีเองต้องการสงบสุขกับตระกูลเหงียนเพื่อที่ถูกส่งเข้ามาป้องกันกัมพูชาโดยระบุว่ากษัตริย์สยามจีนกวกแอกป่วยทางจิตจับลูกเมียจักรีสุรศรีขังไว้จักรีสุรศรีโกรธเกลียด เมื่อทัพเราไปถึงก็อภิปรายแลกเปลี่ยนกันสุรศรีกล่าวว่ากษัตริย์จับลูกเมียเราขังไม่ทราบสาเหตุแม้พวกเราจะรับใช้เสี่ยงตายขอเป็นมิตรและสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐจักรีกล่าวว่าสิ่งนั้นเหมาะกับความคิดข้าพเจ้ามากทันใดนั้นก็ส่งคนไปถึงแม่ทัพหือทิวขอพักรบและเชิญมายังค่าย วันถัดมาเริ่มหลังเริ่มการเจรจาแม่ทัพหือทิวนำหลายคนหลายสิบคนไปยังค่ายสยามทหารสยามมองหน้ากันอย่างงุนงงจักรีและสุรศรีรีบออกมาต้อนรับอย่างมีเกียรติต่างฝ่ายต่างแสดงความจริงใจเสพสุราหักธนูสาบาน ทิวถือรับธนูแล้วนำของสำคัญสามสิ่งคือธงมีดดาบมอบให้แก่กันและกันก่อนกลับ บันทึกตระกูลหมักเองก็บันทึกเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันนะครับแต่ว่าใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมามากกว่านี้ตัดกลับมาที่อยุธยาครับระหว่างที่พระยาสุริยะภัยเคลื่อนทัพลงจากโคราชเข้ามาที่กรุงธนบุรีก็เกิดกลุ่มการเคลื่อนไหวในการต่อต้านอำนาจของพระยาตักของสมเด็จพระเจ้าตากสินชุดที่สองชุดแรกก็คือเจ้าพระยาจักรีนะครับที่ก่อขึ้นด้วยเหตุว่าพระวิชิตรณรงค์นะครับมีคำสั่งให้เร่งขุดทรัพย์สินในกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นสมบัติที่ชาวอยุธยาฝังเอาไว้ก่อนกรุงแตกนะครับจนราษฎรเนี่ยเดือดร้อน บุญนาคในบ้านบ้านแม่ลานะครับแล้วก็ขุนสุระในบ้านบ้านม่วงนะครับลูกน้องเจ้าพระยาจักรีไม่พอใจพระวิชิตรณรงค์พากันเผาเรือนพระอินทรอภัยผู้รักษากรุงเก่าที่ไม่ให้ความร่วมมือเมื่อเจ้าพระยาเจ้าเจ้าพระยาเมื่อทราบข่าวนะครับสมเด็จเจ้าพระเจ้าตากสินนะครับส่งพระยาสันขึ้นไปปราบปรากฏว่าขุนแก้วน้องชายพระยาสันเนี่ยได้เข้าร่วมฝ่ายกบฏพระยาสันจึงแปรพักนะครับและยกกำลังลงมาล้อมกรุงธนบุรีในปลายปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งขณะนั้นนะครับพระเจ้าตากสินซึ่งประทับในกรุงธนบุรีไม่ระแคะระคายและไม่ทราบการเคลื่อนไหวเหล่านี้เลย ในช่วงประวัติศาสตร์ยุคกรุงธนบุรีนะครับมีความเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่าเจ้าพระยาจักรีทองด้วงนะครับหลังเสร็จศึกที่ประเทศลาวแล้วนะครับได้รับการเฉลิมสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนั้นเอาเข้าจริงแล้วนะครับตำแหน่งนี้เกิดขึ้นครั้งแรกปรากฏอยู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าพงศาวดารฉบับนี้นะครับถูกเขียนขึ้นหรือพูดง่ายๆคือการถูกชำระขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งก็เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ฉบับเดียวกันนะครับที่มีกล่าวถึงกรณีที่อาแซวุนกีขอดูตัวพระยาจักรีกลางสนามรบแล้วก็ได้ทำนายต่อไปว่าพระองค์จะได้เป็นพระมหากษัตริย์ ดรสุเนศ ชุตินธรานนท์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทยพม่าได้ระบุว่าในสมัยกรุงธนบุรีนะครับหรือเอาเข้าจริงแล้วธรรมเนียมการศึกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะของของไทยแล้วก็พม่าเนี่ยนะครับไม่มีธรรมเนียมการดูตัวกลางศึกกรณีการขอดูตัวเจ้าพระยาจักรีกลางสงครามนี้นะครับถูกพูดถึงถูกพูดถึงครั้งแรกในหนังสือเรื่องอภินิหารบรรพบุรุษแต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานรองรับในเอกสารชั้นต้นในยุคปลายอยุธยาหรือแม้กระทั่งในยุคธนบุรีเป็นไปได้มาอย่างสูงเลยนะครับว่าการขอดูตัวพระเจ้าพระยาจักรีของอาแซวุนกีนี้เป็นการเขียนขึ้นในภายหลังและก็เป็นการเขียนโดยการรับอิทธิพลโดยตรงมาจากวรรณคดีเรื่องสามก๊กนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือการเอาเรื่องสามก๊กมาเขียนแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวละครใหม่นั่นเอง ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว เรื่องราวในพงศาวดารที่ได้อิทธิพลมาจากสามก๊กนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการดูตัวเจ้าพระยาจักรีต่างศึกเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะครับซึ่งเขาได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องสามก๊กเช่นเดียวกัน อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับระบุว่าตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยานะครับไม่มีในสมัยธนบุรีและราชทินานามมหากษัตริย์ศึกเองก็ไม่มีเช่นเดียวกันอันที่จริงแล้วนะครับตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือแม้ในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้นเองก็ไม่มีตำแหน่งนี้มาก่อนการเขียนตำแหน่งนี้ขึ้นมาในพงศาวดารก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นไปเพื่อการยกย่องเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าในพงศาวดารธนบุรีเลยในพงศาวดารฉบับอื่นๆก็ไม่ได้มีการพูดถึงการสถาปนาหรือการพระราชทานตำแหน่งนี้ให้แก่เจ้าพระยาจักรีแต่อย่างไรแต่ถามว่าตำแหน่งนี้มาจากไหนก็ต้องบอกเลยว่ามันมาจากตำแหน่งของโจโฉในเรื่องสามก๊กครับซึ่งได้มีการแปลตำแหน่งของโจโฉว่าสมเด็จเจ้าพระยาซึ่งก็มีความหมายถึงเจ้าพระยาที่ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นเจ้านั่นเอง สำหรับตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยานะครับเกิดขึ้นจริงๆอยู่ในทำเนียบขุนนางของไทยจริงๆในสมัยรัชกาลที่สี่โดยมีการแต่งตั้งบุคคลบุคคลแรกนะครับขึ้นดำรงตำแหน่งนี้นั่นก็คือเจ้าพระยาพระคลังดิษฐ์บุญนาคซึ่งได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหาประยุรวงศ์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่สี่นั่นเองครับ
ครับสำหรับเหตุการณ์การ แปลพระการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปลายกรุงธนบุรีนำมาสู่การรัฐประหารยึดอำนาจโดยเจ้าพระยาจักรีนั่นเอง นะครับซึ่งประเด็นทางหลักฐานเราดูเราจะเห็นว่ามีการขุดค้นประเด็นหลายๆทางซึ่งน่าสนใจนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเชื่อตามที่ผมพูดทั้งหมดนะครับเพราะว่าหลักฐานเหล่านี้มันมีการวิเคราะห์พิสูจน์มาเอาเป็นว่า ท่านก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สุดแท้แต่จะเชื่อแต่ผมก็มองว่าหลักฐานเหล่านี้น่าเชื่อถือแล้วก็พูดตรงไปตรงมาชัดเจนดีนะครับสำหรับตอนสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็คือตอนที่สิบเอ็ดซึ่งก็คือคลิปถัดไปนี้นะครับเป็นตอนที่พูดถึงจุดเวลาช่วงเวลาสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินและห้วงสุดท้ายของกรุงธนบุรีนะครับอย่าลืมติดตามชมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ